สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กจะมารีวิวกระเป๋าเป้นะคะ กระเป๋าเป้ใบนี้เป็นของฝากจากป้าโมเนาะ ป้าโมส่งมาให้จากประเทศอิตาลีนะคะ เป็นยี่ห้อวาเลนติโนเนาะ ทีนี้ว่ากิ๊กถ่ายกล้องหน้าไงมันเลย <laughs> ตัวหนังสือก็เลยกลับหัวเนาะ พอดีว่า อ่าเด็กที่ร้านป้าโมกลับมาเยี่ยมบ้านที่ไทยค่ะ ป้าโมก็เลยฝากให้เขาส่งมาให้กิ๊กเนาะ ขอบคุณนะคะป้าโม ขอบคุณที่รักกันค่ะ ป้าโมบอกว่าใบนี้ก็คือเป็นราคาไทยก็แพงอยู่นะคะ หลักหมื่นป้าโมบอกป้าโมบอกก็คือมันกี่เหรียญกิ๊กจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นเงินไทยก็หลักหมื่นนะ รู้สึกว่าใบนี้ยังไม่ได้เข้าไทยใช่ไหมคะกิ๊กไม่แน่ใจนะ ขอบคุณป้าโมนะคะป้าโมเห็นว่ากิ๊กชอบเป้เนาะชอบกระเป๋าเป้เหมือนป้าโมเลยป้าโมก็เลยฝากมาให้ ขอบคุณนะคะป้าโม ขอบคุณที่รักกันค่ะ ขอให้ป้าโมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ป้าโมมีความสุขในทุกๆวันเนาะ แล้วก็ ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆ ป้าโมบอกว่าทุกวันนี้ลูกค้าฉันก็เยอะเต็มร้านฉันก็ทำไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอให้ป้าโมรวยๆรวยๆยิ่งๆขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าโมน่ารักกับน้องเสมอเลยอะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวที่ใจดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด